นี่เรากำลังจะไปกันที่พัทยา
ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านลมสดนะคะ
จังหวัดระยองฮิ
ระยอง โอเค เดี๋ยวเรามารอดูว่าอาหารจะเป็นยังไง สั่งไปกี่อย่างนะเมื่อกี้
เมื่อกี้หนึ่งสองสามสี่อย่างสี่อย่างสามคน บรรยากาศดีมากเลยลองลองแพนกล้องไปสักนิดนึงโอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ อาหารของเราก็มาแล้ว อ่ะเราไปดูอย่างแรก ก็คือ
ปูนิ่มผัดขี้เมากะเพรากรอบค่ะ
กะเพรากรอบ อ่า อันนี้ทะเลผัดชาค่ะ แล้วก็ปลากระพงทอดน้ำปลา
อันนี้แหกขึ้นนะคะ เมื่อกี้นี้โดนไปทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ก็ถือว่าไม่ค่อยแพงนะ
ก็
สี่อย่าง
ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ถือว่าค่าบรรยากาศแล้วกันบรรยากาศดีมาก
แล้วเดี๋ยวเราจะไปกันที่โรงแรมนะคะ โรงแรมชื่อว่าลามูน
ลาอะไรนะ
ลามูน
ลำพูนโอเค
โรงแรมลามูนกันแล้วนะคะ อยู่ในสัตหีบ
ใช่แล้วเราจะอยู่ที่นี่กันสองคืนนะคะ และนี่ก็คือห้องของเรา เอ ห้า
ตอนเย็นเราจะไปกันที่หาดนางรำนะคะ ไปหาอะไรกินกัน
ใช่ เราจะไปกินข้าวร้านน้องโอ เป็นร้านที่ไม่มีใครที่หาดนางรำไม่รู้จัก
ใช่ น้องโอเบอร์หนึ่ง
น้องโอเบอร์หนึ่ง เบอร์
เบอร์หนึ่ง
เลือกเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่ง โอเค ไปค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านน้องโอเบอร์หนึ่ง
โอ เบอร์หนึ่งคือหมายเลขร้านนะคะ แต่ชื่อร้านจริงๆแล้วคือน้องโอแซ่บเวอร์
ค่ะ
เวอร์ต้องแบบมันลิงก์เลยนะ
เวอร์ ที่สองแล้วนะคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่
twenty
twenty
twenty four
twenty twenty Fox
อืม
เป็นคาเฟ่บรรยากาศดี
ใช่ เราสั่งมาน้ำมาสองตัว
เป็นช็อกโก้สตรอเบอรี่ค่ะ เป็นเมนู recommend
แล้วก็คาราเมลฟอกสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวขึ้นขึ้นไปไว้ให้ข้างล่าง
อ่า โอเค อันนี้เป็น signature
ใช่ค่ะ แล้วก็ขายไม่ได้เลยขนม
ขนม
All we need is a place to be and a few good friends for some company. If you'd like to stay, you don't have to leave. We'll leave the lights on and the door unlocked. If you drop on by, you don't have to knock. We're happy to share whatever we've got.
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศข้างนอกร้านนะคะ ชิลๆ ลมเย็น แต่ว่าแดดร้อน
ร้อนมาก
ร้อนมากๆ เดี๋ยวจะแปะแปะ
ๆร้อนสุดๆ
แปะรูปให้ดู บรรยากาศจะได้ภาพออกมาเป็นแนวไหนบ้าง
All we need is a place to be and a few good friends for some company. If you'd like to stay, you don't have to leave. We'll leave the lights on and the door unlocked. If you drop on by, you don't have
ขออนุญาตใส่แมสเพราะว่าคนเยอะนิดนึง
ไม่นิดหนา <laughs> ก็เยอะแหละเออ
เออก็ก็เยอะแหละเยอะเยอะ แต่ว่าเขาก็นั่งกันเป็นกลุ่มๆแหละ ก็ไม่ได้
ไม่ได้ดูอันตรายขนาดนั้น
อือฮึ ส่วนข้าวอาหารก็มีส้มตำปูปลาร้ากับนำเสนอ
ส้มตำปูปลาร้า
อะไรนะกุ้งอบวุ้นเส้น
อบ คุณอบอง
อบวุ้นเส้น
อบวุ้นเส้นฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวมีไก่ย่างอีก
กุ้งอบวุ้นเส้นที่นี่คืออร่อยมากจริงๆ โอเคค่ะ อ๋อ แล้วก็จะบอกว่าร้านอาหารในเนี้ย ก็ราคาจะเหมือนกันหมดทุกร้านเลย แล้วก็เมนูก็เหมือนกัน ดังนั้นก็เดินดูก่อนก็ได้ แล้วเดี๋ยวกลับมาร้านหนึ่ง
<laughs>
ไม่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 กดดันอะไรเลย อืม แต่ร้านหนึ่งนะ
ก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้สปอนเซอร์อะไรด้วย
ค่ะ ไป ไปกินก่อนดีกว่า โชว์ผลงาน Today
เคลือบเงาฟรีด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ นี่ใส่แมส
น่ารักหรือเปล่า น่ากลัวหรือเปล่า ก็ที่หาดนี้ก็มีอยู่สองร้าน ทำร้านไหนก็ได้เพราะว่าลายก็เหมือนเหมือนกันแหละ ก็ถ้า
ราคาก็เหมือนเหมือนกัน
คุณพ่อคุณแม่นั่งเสื่อชมกินบรรยากาศก็ถ้าน้องเบื่อเบื่อก็มาระบายสีได้นะคะ
ค่ะ บ๊ายบาย นี่ร้านนี้นะคะ
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and
นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โรงแรม Ozo North Pattaya
อ่าวิวโรงแรมดีมากเลยค่ะ จะมองไปเห็นชายหาดด้วย
ใช
สวย่มากเลย มันดูแบบกว้างใหญ่ตามภาพที่อินเสิร์ตให้ดูเลย
สวยจริง แต่ว่าโรงแรมไม่ได้อยู่ใกล้หาด แต่ว่าไม่ได้ติดขนาดที่แบบว่าเราเดินออกจากโรงแรมแล้วก็ถึงเลยอะไรอย่างนี้นะเพราะว่า
ใช่
เราต้องเดินอ้อมไปเข้าหน้าหาดอีกทีหนึ่ง แล้วก็คอนเซปต์ที่นี่คือ self
Service
service
ก็คือบริการตัวเอง มีรถยกกระเป๋าให้ แต่ก็คือเข็นเองจ้า
ใช่เข็นเอง ก็ไม่ได้อะไรป่ะ
ไม่ได้อะไรเพราะว่าทุกอย่างมันก็สะดวกสบายดีอยู่แล้ว
เออ ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ห้องก็ดี
ห้องดีมาก
ใช่ วิวสวยคือ
เตียงนุ่ม
เตียงเตียงหันออกชายหาดได้เลย เช้าๆมาก็คือเอาให้แดดแยงตาตื่นเลยจ้ะ
เฮ้ยมันเห็นพระอาทิตย์ตกดินนะ
อันนี้คือตะวันตก
ใช่
โอ้โห
เห็นพระอาทิตย์ตกดินสวย
งั้นงดงาม
สวยจริงตรงนี้
เดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศในส่วนของสระว่ายน้ำด้านล่างหรือว่าภาพพระอาทิตย์ตกดินกัน
Spinning like a broken record. For a player, you don't know that many major chords. We hang out and then you get bored, and you leave me here like I'm your landlord. You come back and say I'm sorry, boo. And I know you never mean it gets you in though. Did you call me 'cause you had
Good morning
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน Unnie นะคะ
เป็นคาเฟ่เกาหลีค่ะ เปิดใหม่
น่ารักมาก
อืม สไตล์มินิมอลมูจิหน่อยๆ
จุดถ่ายรูปเยอะด้วย
ใช่
สำหรับสายคาเฟ่สายถ่ายรูปเช็คอินนะคะ ต้องมา
ตอนนี้มีสาวๆ มาทำคอนเทนต์กันเยอะเลยรอบๆร้าน
I will be just fine. Don't need no therapist, there's nothing like, nothing like wine.
ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe
So you're burning with desire.
กดกระดิ่งแจ้ง เตือน แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ